ถ้าวิ่งทุกวันยังไม่สุดมาลองฝึกโปรแกรมนี้ไปด้วยกัน กับ Strength Training ในเช้าวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ท่า ในแต่ละท่ามีจุดประสงค์มุ่งหมายกลุ่มกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันออกไปสลับกับวันก่อนหน้านี้และครั้งต่อไปควบคู่กันด้วย ในวันนี้จะเป็นในส่วนของ Hack Bar Deadlift โดยมีเงื่อนไข 1 เท่าของน้ำหนักตัวปฏิบัติที่จำนวน 8 ครั้ง เพื่อเพิ่มแรงขาพลังระเบิด Posterior Chain ในการถีบผลักเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า ในรูปแบบความเร็วโปรแกรมวิ่งที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละบุคคลพับสะโพกถีบขึ้นตามองตรง งอเข่าเล็กน้อย ถีบตัวขึ้นตามองตรง ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก feel กลุ่มกล้ามเนื้อก้น ต้นขาด้านหลังได้ครับควบคู่กันไปนะครับ ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก ถ้าเราจะให้ feel ก้นเยอะก็เข่าไม่ต้องงอมากใช้วิธีการพับถีบตัวงอเข่าเล็กน้อยใช้การพับแล้วถีบขึ้นมา ดีพับสวยงาม ค่อยๆปลดล็อกงอเข่าทีละนิดทีละน้อยไปเยี่ยม ในด้านที่ 2 จะเป็น lat pull down จะเป็นลักษณะของการดึงบาร์ลงด้านล่าง พร้อมกับสะบักกดลง แล้วมีการบีบ retraction เข้าหากัน อารมณ์เหมือนเวลาเราแทงศอกแกว่งแขน ดึงดันจับไม้ pole หรือมีการห้อยโหนใดๆก็ตามแต่กลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณหลังปีก upper trapezius บริเวณ lower back หรือในส่วนของการทำงานของ scapula ต่างๆ ก็มีส่วนร่วมเข้ามาควบคู่กันไปด้วย ในส่วนนี้เราเลยต้องฝึกให้ครบฟังก์ชันของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกล้ามเนื้อ scapula ในท่าที่ 2 ครับ lat pull down กลุ่มกล้ามเนื้อปีกสะบักในการเคลื่อนไหวขึ้นลงไว้ใช้สำหรับการแกว่งแขนแทงข้อศอกดึงดันจับไม้ pole หายใจเข้าพอดึงลงหายใจออก อึ๊บ บีบข้อศอกเข้าหากัน
คือว่า ครั้งสุดท้ายนี่คือแบบ นักหนา
12 ครั้งความเร็วให้สม่ำเสมอคงที่ บีบแทงข้อศอกลงข้างล่าง เวลาปล่อยบาร์ให้ไหล่ห่างจากหู เกร็งสะบักบีบค้างไว้ด้วยท่าที่ 3 น่าจะเป็นท่าที่ feel ที่สุดก็ว่าได้เพราะมีการเล่น alternate ทีละข้าง balance ทรงตัวควบคู่กันไปด้วยฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อก้นต้นขาและแกนกลางลำตัวกล้ามเนื้อก้นในที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมการย่อของหัวเข่าความตึงรั้งของต้นขา hip flexor ควบคู่กันไปด้วยเพราะฉะนั้นในท่า Bulgarian Split Squat เราเอามาสลับกับกลุ่มกล้ามเนื้อที่ตรงกันข้ามกับก่อนหน้านี้นั่งก่อนเหยียดขาตรงทั้งสองข้างพับขาเข้ามาข้างหนึ่ง แล้วยืนตัวตรง แล้วก็เอาขาหลังไว้บนเบาะย่อเข่าหลังลงเกือบถึงพื้นรีลำตัวเล็กน้อยของพี่ก้อยแค่ไปยกเท้าหน้าไปได้อีกย่อให้เข่าเกือบถึงพื้นเลยครับ แล้วตัวเรามันจะปรับลีนเอ็นควบคู่กันไปพี่วุฒิไปหน้าอีกครับปลายเท้าจะอยู่ที่เบาะไม่ใช่อยู่ทั้งหน้าแข้งนั่นแหละแล้วย่อเข่าหลังลงย่อลงไม่เกือบถึงพื้นเลยแล้วตัวเราจะลีนโดยอัตโนมัติ ตามองตรงไปข้างหน้า feel ก้นต้นขาหรืออะไรพี่ก้อยสลับขา check up ใหม่ ถูกต้องนั่นแหละยิ่งตัวเรา lean พับมันจะได้เป็นก้นของขาที่อยู่บนเบาะถูกไหม หรือว่าของขาที่ ขาด้านล่างเยี่ยมถูกต้องแต่ถ้าเราขึ้นลงตรงๆมันจะเป็นในส่วนของกลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าบอกตัวเองว่าแทงเข่าให้ลงถึงพื้น นั่นแหละตามองตรงค่อยๆขึ้นลงหายใจตามจังหวะตามองตรงไปด้านหน้าประคองทรงตัวต้นขาที่อยู่บนพื้นควบคู่กันไปขาที่อยู่บนเบาะเป็นทิศทางขาที่อยู่บนพื้นควบคุมออกแรงถีบ งอเข่าหลังเกือบถึงพื้นไว้ควบคุมไม่ให้เข่าหุบเข้าด้านในของขาที่ยืนอยู่บนพื้น ไปอย่าให้เข่าหน้าหุบครับพี่ก้อยควบคุมทรงตัว balance เก่งหน้าท้องควบคู่กันไปเดี๋ยวตรงนี้พี่ก้อยเห็นอยู่ได้ประคองทรงตัว balance ควบคู่กันไปด้วยแต่เราจะมาเสริมเพิ่มต่อเนื่องกับท่าที่4ในรูปแบบของ side lunge ทีละข้างเช่นเดียวกันเพิ่มเติมในส่วนของต้นขาด้านในและต้นขาด้านนอกในจังหวะที่เรากางย่อถีบยืนตรงบิดหมุนสลับตัวเข้ามาเกี่ยวข้องมีก้นด้านข้างมีเดียสเราจะเห็นว่าพี่วุฒิกับพี่ก้อยในบางจังหวะอาจจะใกล้เคียงแตกต่างกันออกไปการย่อลงได้อาจจะมีความตึงของกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีการเตรียมความพร้อมยืดเหยียดใดๆก่อนหน้านี้ควบคู่กันไปด้วยในท่าที่4ครับ barbell side lunge เป็นการก้าวย่อยืนตัวตรงก้าวซ้าย เข่าขวาตึงย่อก้นลงยืนตรงหุบขาซ้ายบิดตัว เข่าขาที่เหยียดให้ตรงโดยที่ใช้ขาที่งอถีบตัวขึ้นแล้วเท้าชิดยืนตัวตรงควบคู่ไปกับความแข็งแรงมั่นคงของบริเวณต้นขาหนีบทวิตสลับ กลับหน้าหลังหมุนกันไป ลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออก เราใช้วิธีการย่อก้นลงควบคู่กับการแทงเข่าตรงไปด้านหน้าเปิดมุมการเคลื่อนไหวของข้อต่อสะโพกควบคู่กันไปด้วยใช้วิธีการย่อลงนะพี่ก้อยไม่ใช่พับตัวไอ้ต้นขาด้านหลังกับก้นเกือบชิดกันเลย นั่นแหละใช้วิธีการย่อไม่ถึงกับเอ็น ไปเปิดมุมการเคลื่อนไหวสะโพกควบคู่กันไป mobility มุมการเคลื่อนไหวที่มีความยืดหยุ่นแข็งแรงเข้ามาควบคู่กันไปด้วยใช้ขาที่เรางอถีบตัวเองขึ้น
น้องบอกว่าให้มันดีดมาเลย วิบ
เชียวแล้วยัง
เห็นใจฉันหน่อยที่ดูเหงื่อก่อน
นานๆที่จะมีเหมือนจะออกตัวหลังแต่ถึงก่อน
เอ้ยยังไงวะ
ท่าที่ 5 จบด้วย ball crunch นะครับเป็นแกนกลางลำตัวหน้าท้องของเราพัฒนาแรงจากแกนกลางลำตัวในการงอตัวขึ้นรองรับแรงการทำงานในลักษณะของการบิดหมุนถีบผลักเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าต่อไป ball crunch เสื่อโยคะคนละผืนบอลคนละลูก
บอลใหญ่
ของพี่วุฒิลูกใหญ่ของพี่ก้อยลูกเล็กนอนหงายลงไปยกขาขึ้นมือจับบอลยกตัวขึ้นมาบอลแตะฝ่าเท้า ไปขึ้นลงนับ1 15 ครั้งกดก้นลง งอตัวเหมือนกุ้ง ลงหายใจเข้าจังหวะตัวลงเหยียดบอลเหนือศีรษะด้วยเหยียดบอลให้แตะพื้นแล้วขึ้นมาเยี่ยมนั่นแหละ เท้ายิ่งไกลยิ่งดีเพื่อให้ตัวได้งอมากยิ่งขึ้นอย่าถีบเท้าเข้าหาตัวมากเกินไปลงไปให้บอลแตะพื้นด้วยพี่ก้อย ใช่แล้วขึ้นมา นั่นแหละงอตัวเยอะๆบอลแตะพื้นตลอดลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกกดหลังก้นอยู่กับที่ขาเกร็งค้างไว้เมื่อเราถีบขาออกไปห่างจากตัวมันจะทำให้การงอตัวของเรามากยิ่งขึ้น ไปให้ถึงข้อเท้าพี่ก้อยแขนสั้นก็ส่วนหนึ่งบอลเล็กก็มีผลแต่ตัวยังไม่งอก็เกี่ยวด้วยเกร็งค้างต้านไว้งอตัวเยอะๆ
เก้า ย่อไม่ใช่หรอย่อ
พี่วุฒิถีบขาไปหน้าอีก เยี่ยม
เก้า
นั่นแหละตัวจะได้งอมากขึ้น แล้วก็ส้นเท้าลงเลย ไปถึงข้อเท้าครับ แต่ตอนนี้แค่ยักหน้าเลยนะไม่ใช่แค่งอไม่ใช่งอตัว กดก้นกบหลังอยู่กับที่งอตัวขึ้นบริเวณ สะดือขึ้นบน
แต่ถ้าตีห้านี่น่าจะต้องตาม เฮ้ย
เราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ที่เรา Train for You กันมา มีรายละเอียดข้อมูลรูปแบบแตกต่างกันมากมาย แต่เช่นเดียวกันครับ ไม่มีวิธีการไหนที่สำเร็จเพียงวิธีการเดียว ทุกๆวิธีการสามารถสำเร็จได้หมด เพียงแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งจะมีการสะท้อนเอฟเฟกต์บางอย่าง เช่นการชนดันดึงกำแพงใด ๆ ก็ตามแต่บางที เอ๊ะทำไมเราทำแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เห็นผลการพัฒนาที่ควรจะเพิ่มขึ้นทำไมบางครั้งเราทำบ่อยทำนานทำถี่ทำทุกวันทำแล้วทำอีกทำอยู่นั่นทำอยู่แล้วทำเล่าใดๆก็ตามแต่เอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้โจทย์ตามที่เราต้องการ หรือยังไม่ได้เป้าหมายตามที่เราคาดไว้ บางครั้งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะอยู่กับความจำเจซ้ำซากมากจนเกินไปก็ได้ ทุกอย่างมันอยู่ใน range optimum ที่มีความเหมาะสม เฉพาะกลุ่มบุคคลมากยิ่งขึ้นด้วย บางอย่างเราอาจจะทำควบคู่กันไปได้ แต่บางครั้งความหนักปริมาณสัดส่วนน้ำหนักรายละเอียดมันต้องแตกต่างกันออกไป บางครั้ง นักกีฬาวิ่ง หรือการวิ่งเป็นการวิ่งกีฬาประเภทเดี่ยว แต่บางทีเราซ้อมกันเป็นกลุ่มก้อน ด้วยความเร็วที่แตกต่างอาจจะมีผลต่อการพัฒนาและเสี่ยงต่อโอกาสของการบาดเจ็บควบคู่กันไปได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเพราะไม่ใช่แค่ตัวเราเท่านั้นปัจจัยรอบด้านที่เราควบคุมได้และไม่ได้ก็มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในการพัฒนาของตัวเราควบคู่กันไปด้วย ลองนำกลับไปปรับใช้ดู ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่มันหลากหลายมากมาย ก็ใช้ดัมเบลอันเดียวคู่เดียวที่เราพยายามรังสรรค์สร้างคอนเทนต์ให้มันแตกต่างว่า machine ในแง่ของธุรกิจมันจำเป็นต้องมี แต่ในแง่ของการนำปรับใช้กับตัวเองดัมเบลคู่เดียวก็เอาอยู่ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งต้องยอมรับว่าความหนักมันอาจจะไม่มากพอกับความต้องการที่เราเป็นอยู่แข็งแรงมากขึ้นในทุกวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรากับคอนเทนต์ Train for You ในหมวด Strength Training ถ้าวิ่งทุกวันยังไม่สุดมาลองฝึกโปรแกรมนี้กันดูได้ครับ